เข้ามา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
นี่ก็จะเป็นวิหารนะคะ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
ตรงซุ้มนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศอยู่นะคะ
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์
ฮะ
วันนั้นเรามาสบายสบายเนาะ
ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
ใช่ ใช่ใช่วันนี้คนเยอะ
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
นี่ก็จะเป็น พระพิฆเนศนะคะองค์สวยงามมากนะคะ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน
มาไหว้ขอพรพระพิฆเนศกันค่ะ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
ตีไปไหนแล้ว
เดี๋ยวนะ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
สีถ้าอยู่ด้านนอกละ ชอบวิว
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
วันหลังเรา
ขอให้สำเร็จประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
ไปวิวแล้วมั้งชอบวิวนะ
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้
ชอบถ่ายวิว
นั่นเราถ่ายสบายสบายเนาะ
วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
ใช่ใช่นี่คนแออัด
คนเลย วันนี้นี่ถ่ายต้องติดคนอื่น
สวัสดีครับพี่น้องผู้ใจบุญทั้ง
ถ่ายแล้ว
อ๋อถ้า
หลายที่ได้เดินทางมาจาก
ถ้าติด ติดก็ไม่
กล้องมาด้วยไง
ไม่สวยใช่ไหม
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพร
วันนั้นน่ะมัน
แล้วมองหาตีได้ไปไหนเนี่ย
จากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
อันนี้จะเป็นที่ศาลานั่งพักนะคะ
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
สำหรับ
ถ่าย
มา
นักท่อง
ให้ตี
ขอพร
เที่ยว
และไอ้ตี
หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ตี
มาด้วยมา
ช่วย
เอา
ถ่าย
ข้าพเจ้า
มาแต่ไปยืนตรงไหนเดี๋ยวถ่ายให้โอเคไป
เรื่องอะไรอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอ การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
ดี
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปตู้วัตถุทางวัดพระธาตุดอยคำ
นะคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงดอกไม้กันไป
มาขอพร
นี่นะคะดอกไม้
เพียงแต่เราชื่อของเรา
ดูดอกไม้
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
จัดได้สวยงามนะคะ
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้ ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกลับมือก็บอกท่านตรงๆไป
ชมบรรยากาศรอบๆนะคะในบน
การแก้บนก็เหมือนกัน
วัดพระธาตุดอยคำนะคะ
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็ดอกแล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ก็มีดอกไม้สวยๆนะคะประดับ ด้านนี้ก็จะเป็นบันไดทางเดินลงนะคะ
แล้วก็
สำหรับที่
ไปวาง
นักท่องเที่ยวไม่อยากจะนั่งรถแดงนะคะ แล้วก็จะมีทางสะพานนะคะเดินลงด้านนี้นะคะ
เมื่อท่านได้มาบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้า
ตีไม่ถ่ายนะตีเดี๋ยวจะถ่ายให้
ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้
โอเค โอเค
สำเร็จประโยชน์ได้ภายใน
นี่เนาะอันนี้เป็นบัตร พระประธาน การสอนเป็นดอกไม้สวย องค์สูงมาก เอ๊ะลองกล้อง
ถ่ายไหมพี่ถ่ายให้
ฮะ
ถ่ายไหม
อ่ะ
เชียงใหม่นี่มีภูเขาล้อมรอบอืมไม่กดอะไรสักอันนะ
อันนี้ คลิปนะ ไม่กดไม่
โอเค
ดู
อืม
ขาลงเดินเราเดินลง เออเดี๋ยวจะพาเดิน
ฮะสี สวย
อาตีเร็ว
ไม่มีคนอ่ะ
ถ่ายที่จะทำใหม่ทำทำหน้าปก
อันนี้พี่ไม่ต้องกดอะไรสักอันเนาะ โอเค ไปเอาตรงนี้อีกไหมสวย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 
เอาเลยพี่พี่ถ่ายไปเลยถ่ายช่วงให้ติมเลย
โอ
จับก้ล้องเป็นดีกว่า วิธีการจับกล้องมันต้อง ใครลืมเสื้ออะไรหรือเปล่า เสื้อเนี่ย
โอ้โหนี่เมืองเชียงใหม่สวยมากเลย
ถ่ายเอาติมไหนเลยอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวนะ ติดเต็มแล
ติ้ดติมแล้ว
ว
<laughs> นี่นะคะวิว
เต็มแล้ว
วิวข้างล่างนะคะสวยงามมากเลยนะคะอันนี้เราจะอยู่บนเอ่อลาน บนพระธาตุดอยคำนะคะแล้วก็
มองลงไปข้างล่าง
ถ้ามองไปข้างล่างนะคะ
ก็จะเห็นอ่า
วิวสวยมากพี่พร ด้านโน้นนะคะ
อ่าก็จะเป็น ของเมืองเชียงใหม่ จะเห็นวิวเมืองเชียงใหม่
สวยมากเลย
ทั้งหมดเลยนะคะ ดูภูเขาล้อมรอบเลยเห็นไหม เชียงใหม่นี่เป็นแอ่งกระทะนะเนี่ย
นะใช่ไหมเห็น
เออดู ดูจากภูเขามันล้อมรอบหมดเลย สวยงามมากค่ะอ่ะเอาไป ดูจริงๆนะเนี่ยภูเขามันล้อมหมดเลยเห็นไหม
ใช่ใช่
อืม
นะคะนี่ก็จะเป็นพระประธาน ข้างบนนะคะ องค์สูงองค์ใหญ่สูงมากประมาณกี่เมตรไม่รู้นะพี่พรนะความสูงนะ
โอ้อันนี้ไม่รู้ ต้องมาตอนที่แดด แดดไม่ค่อยมีอะเนาะ
ถ้าเป็นแดดร่มลมตกกว่านี้ก็จะไม่ร้อน วันนั้นเรามาแดดร่มลมตก
เออวันนั้นดีมากเลยอ่ะ
ใช่อากาศดีแล้วก็คนน้อย
เดี๋ยวเราก็จะเดินลงใช่ไหม ได้เยอะแล้วเนาะ
ก่อน จบคลิปก่อน
ได้คลิปแล้วเนาะ
ค่ะ ติ๋มก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Tim 99 Channel นะคะ สวัสดีค่ะ